สำคัญวันหนึ่งนะคะที่พวกเราชาวพุทธเนี่ยจะต้องได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของวันนี้นะคะว่ามีความสำคัญกับพวกเราชาวพุทธอย่างไรนะคะ วิทยากรประจำฐานนี้นะคะ ก็คือคุณครูศิราพรสำโรงนะคะขอกราบเรียนเชิญคุณครูเลยค่ะ
ได้ยินไหมลูกคุณครูลืมเปิดไมค์เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินค่ะ
เก่งมากเลยก่อนอื่นขอบคุณนะคะที่เข้ามา วันนี้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนนะลูก อ่าฐานคุณครูสุดท้ายแล้วลูกนะสุดท้ายแล้ว ชื่อฐานว่าฐานวันมาฆบูชานะคะฐานนี้จริงๆแล้ววันมาฆะนี่ผ่านมาหรือยังลูก ผ่านมาแล้วเนาะ
ผ่านมาแล้วค่ะ
ทุกปีเนาะคุณครูก็พานักเรียนมาตักบาตรทำอะไรบ้างนะวันมาฆะ
เวียนเทียน
อ่าเวียนเทียนอ่าคุณครูก็จะพานักเรียนไปเวียนเทียนที่วัดกันเนาะลูก
บาท บาท
ถูกต้องค่ะตักบาตรแล้วก็มีการตอบคำถามจากคุณครูโอเนาะทุกปีเนาะ
ตักบาตรค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะฐานคุณครู มีวิทยากรสุดหล่อนะคะนะคุณครูโอจะมา ให้ความรู้นักเรียน นะคะก่อนที่นักเรียนจะเข้าชมคลิปนะคะวิดีโอนะคะคุณครูโอพร้อมไหมคะ
ครับผมพร้อมครับได้ยินไหมครับ
ตัดภาพไปที่คุณครูโอนะลูก
ครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอ
เย็นครับ
เรียน
หาคุณครูโอก่อน
เรียนท่านผู้บริหารนะครับคณะครูนะครับแล้วก็ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูเป็นวิทยากรนะครับในฐานวันมาฆบูชานะครับ ก่อนอื่นนะครับทำไมเราต้องเรียนรู้นะครับหรือรู้ความหมายรู้เกี่ยวกับวันมาฆบูชานะครับเพราะว่าเราเป็นอะไรครับเป็นชาวอะไร
ชาวพุทธ
ส่วนใหญ่แล้วเราเป็นชาวพุทธครับอ่าถูกต้องครับ ครับเราเป็นชาวพุทธอย่างนั้นเราก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจนะครับในในวันมาฆบูชาว่าอ่ะทำไมล่ะวันมาฆบูชามีความสำคัญอย่างไรนะครับเรามาดูเรามารู้ก่อนว่าความสำคัญของวันมาฆบูชานะครับก็คือเป็นวัน ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ เดือนสามนะครับซึ่งมีเหตุการณ์อัศจรรย์นะครับวันนี้เกิดขึ้นนะครับ เป็นวันอัศจรรย์มากที่ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ สี่ประการนะครับ เรียกว่า วันจาตุรงคสันนิบาตนั่นเองนะครับ มาดูสิครับว่าเหตุการณ์สำคัญเนี้ยเกิดขึ้นเนี่ยสี่ประการนี้มีอะไรบ้างนะครับอันหนึ่งนะครับข้อหนึ่งเลย เป็นวันที่พระสงฆ์นะครับ สาวกของพระพุทธเจ้านะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับมาประชุมกัน โดยไม่ได้นัดหมายนะครับ สองนะครับเหตุการณ์ที่สองก็คือ พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้นะครับที่มา มาประชุมนะครับ ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทานะครับก็คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทนะครับโดยตรงจากพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับเห็นไหมครับ เหตุการณ์ ทำให้เกิดอัศจรรย์อันดับที่สามก็คือนะครับ พระภิกษุสงฆ์ทุกพระองค์ทุกองค์นะครับที่ได้มาประชุมกันในครั้งนี้นะครับล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ต่อไปอันดับที่สี่ครับทำไมถึง มีความสำคัญ อีกนะครับก็คือเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับกำลังเสวยมาฆาฤกษ์นั่นเองนะครับนี่ว่า รวมทั้งหมดสี่ข้อนี้ก็คือ เรียกว่า วันจาตุรงคสันนิบาตนั่นเองนะครับทีนี้มาดูว่า ความเป็นมานะครับของวันมาฆบูชานี้เป็นอย่างไรนะครับมันมันมันต้องมีความเป็นมานะครับว่า ทำไมถึงมีวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับก็คือ ครับหลังจากที่พระพุทธเจ้านะครับเสด็จ
ตรง
ตรัสรู้นะครับ เก้าเดือนนะครับพระองค์ก็ทำไงครับ ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาใช่ไหมครับ ในทั่วประเทศอินเดียเลยนะครับแต่ทีนี้ เก้าเดือนนี้ท่านองค์ก็เสด็จมาประทับที่วัดเวฬุวันนะครับ เมืองราชคฤห์นั่นเองครับแคว้นมคธนี่เองนะครับ ก็ มีพระอรหันต์นะครับสาวกของพระองค์นี่แหละครับ มาประชุมกับพระองค์นะครับมาหาพระองค์โดยไม่ได้นัดหมายเลยนั่นเองก็คือ มาโดยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวนะครับมาโดยญาณมาโดยจิตนะครับ ที่บรรลุธรรมบริสุทธิ์นะครับมาแต่ทีนี้ก็มาทำไมครับ มาฟังธรรมครับฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าเนี้ย
เขา
ทรงแสดงธรรมนี้ธรรมชื่อว่าใครทราบไหมครับธรรมอะไรครับ
เฉล ย เขาจะเพิ่มคะแนน สอบ เฉลยต้องทดสอบไม่ได้
มีใครทราบไหม
แล้วก็จะได้คะแนนส่วนนี้
ใครทราบไหมครับธรรมะที่พระองค์แสดงในวันนี้คือธรรมชื่อว่าอะไรครับ ที่เป็นคำถามนะครับคำถามด้วย
เพราะว่า โลก
อ่านี่ยินมาแว่วๆครับเมื่อกี้ ทรงแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ใช่ไหมครับอ่าใจความสำคัญของอ่า
ก็เป็นโอเค
โอวาทปาติโมกข์นี้นะครับ
ให้
มีใครทราบมีไหมครับ มีใจความว่ายังไงครับ อ่ามีไหมไหมครับมีครับมีใครตอบไหม
ไหนจับอีกดิหมุนมึงอยากจับเอง
อ่าไม่มีนะครับเดี๋ยวคุณจะตอบอ่าคุณจะ
นี่จับสาย
อ่า
ให้
ไฟนี่
ให้ดูคลิปเลยนะคะคุณครูเนาะ
ให้ฟังนะครับ โอวาทปาติโมกข์นะครับมีใจความสำคัญอยู่สามประการนะครับก็หนึ่งไม่ทำความชั่วนะครับ
ยาอ่อน เดี๋ยวรอน้อง
สองทำแต่ความดีแล้วก็สามทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ
จบ
อันนี้นะครับนี่คือความทั้งความสำคัญของวันมาฆบูชานะครับที่เราควรจะได้
เหี้ย
รู้ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธใช่ไหมครับแล้วก็ความเป็นมานะครับของวันมาฆบูชานั่นเองนะครับ ทีนี้ที่ มานี่โดยย่อนะครับต่อไปนะครับ คุณครูศิลาพรใช่ไหมครับก็จะ
ค่ะ
ส่งคลิปให้นักเรียนดูได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนะครับการบรรยายเบื้องต้นอย่างย่อๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่า ค่ะค่ะเดี๋ยวเพื่อเน้นย้ำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะลูกเดี๋ยวคุณครูจะให้ทุกคน เข้ามาดูนะคะสรุปของคุณครูโอ้อีกนิดนึงนะลูกนะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูส่ง คลิปให้ดู นะลูก นะเอาละค่ะ หนูมองเห็นหรือยังลูกเห็นไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นนะลูกนะจำนะจะมีคำถามให้หนูด้วยนะคะ
เห็นแล้วค่ะ
เออ
ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอะค่ะ
ครูคะไม่มีเสียงค่ะ
มีเสียงเหรอลูก อ่าเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เสียงเสียง
ครูคะไม่ได้ยินเสียงค่ะ
เดี๋ยวนะลูก
ครูลองเปิดเสียงในเครื่องครูอะค่ะ
ได้ยินหรือยังลูก
ไม่ค่ะ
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 โอเค
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่
เห็นแต่ภาพใช่ไหมลูก
เห็นภาพ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ โอเคเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวคุณครู เอ่อ อ่ะ แป๊บหนึ่ง คุณครูจะเข้าหาหนูได้ยังไงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะคะคุณครูเล็ก <laughs> แป๊บนึงค่ะ คุณครูเล็ก เดี๋ยวนะคะ
ว่าไงคะคุณครูก้อย ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าวิดีโอของครูก้อยอยู่ที่ไหนนะคะ สามารถเข้าไปใน YouTube ได้ไหมคะ
เออแชร์ใน YouTube เนี่ยจะได้ยินเสียงชัด
ค่ะ
อย่าไปเอามาแชร์
ค่ะแชร์ในใน
แชร์ใน YouTube เลยค่ะ
ค่ะแชร์ใน YouTube ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆคอยแป๊บนึงนะคะลูกค่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้พักกันแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหลังจากเสร็จกิจกรรมนะคะเดี๋ยวคุณครูเล็กนะคะจะปล่อยลิงก์แบบประเมินนะคะกิจกรรมเดี๋ยวเด็กๆเข้ามาประเมินนะคะแล้วก็แคปหน้าจอเขียนชื่อนามสกุลนะคะเลขที่ใส่ลงไปในอัลบั้มเหมือนเดิมนะลูกนะ แล้ววันที่สามสิบเอ็ดนะคะวันประกาศผลสอบคุณครูก็จะมอบวุฒิบัตรนะคะ
เด็กๆคุณครูขอโทษลูกเดี๋ยวมีข้อผิดพลาดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะมีลิงก์นะคะพร้อมกับตอบคำถามนะลูกหนูไม่ต้องกลัวว่าหนูจะไม่ได้ดู อ่าพอพอคุณครูรัติกรปิดกิจกรรมท่านผอปิดกิจกรรมคุณครูจะส่งลิงก์ไปให้หนูนะลูก ฮัลโหล
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินอ่าแล้วตอนที่หนูเข้าดูคลิปอ่าวันมาฆะหนูถ่ายให้คุณครูด้วยนะลูกนะ
ค่ะ
ให้เห็นว่าเนื้อหาว่าที่หนูศึกษาอยู่ในในวิดีโอนะลูก ให้เห็นด้วยนะคะ ใครส่งก่อนมีรางวัลด้วยแหละเออ อ่าแล้วก็ทำคะแนนได้เต็มสิบคะแนนเนี่ยคุณครูมีรางวัลสิบคนแรกเท่านั้นนะคะ แล้วก็รับรางวัลวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะคะคุณครูจะเตรียมรางวัลไว้ให้หนู โอเคไหมลูก
โอเคครับ
ค่ะค่ะขอบคุณคุณครูณติกรค่ะขอบคุณคุณครูโอนะคะค่ะขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยลูกค่ะสวัสดีค่ะ
เคค่ะ
ขอบคุณวิทยากรคู่วันนี้นะคะคุณครูศิลาพรและคุณครูธีรยุทธ์นะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวันมาฆบูชานะคะค่ะวันนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดบางประการในเรื่องของ คลิปวิดีโอการเรียนรู้นะคะแต่เด็กๆไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวคุณครูศิลาพรจะปล่อยคลิปเต็มรูปแบบนะคะเป็นลิงก์การเรียนรู้ลงใน
ค่ะ
ในไลน์กลุ่มค่ายคุณธรรมนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะในนั้นจะมีทั้ง คลิปความรู้แล้วก็การตอบคำถามสิบคนแรกเท่านั้นนะคะที่จะได้รับรางวัลฉะนั้นพอเสร็จกิจกรรมปั๊บเด็กเข้าไปเรียนรู้เลยและตอบคำถามให้ถูกต้องสิบข้อนะคะรายชื่อนักเรียนน่ะจะขึ้นเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าใครจะมา
ค่ะ
แย่งเราได้ถ้าเราทำเร็วต่อเร็ว
Six slash one
ก่อนก็จะได้ก่อนมันจะรันตามเวลาเลยนะคะตามรายชื่อแล้วก็ตามเวลานะคะ
six slash two.
แต่เกียรติบัตรต้องเข้าทุกทุกคนไหมคะคุณครู
สิบคนแรกคุณเล็กตื่นเต้น ต้องเข้ามารายงานตัวทุกคนค่ะ ในนั้นจะระบุชื่อ
รายงานตัวและเข้าร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมเนาะถึงจะได้เกียรติบัตรเนาะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ในนั้นจะมีชื่อและนามสกุลเลขที่ระดับชั้นของนักเรียนปรากฏลงในแบบรายงานตัวนะคะคุณครูเล็กก็จะเข้าไปเช็คเลยว่าใครรายงานตัวไม่รายงานตัวเช็คได้หมดเลยนะคะลูกนะคะ หลังกิจกรรมคุณครูเล็กก็ยังใจดีนะคะ ให้เด็กๆเข้ามา รายงานตัวได้อีกนะคะค่ะยังทำมาได้เรื่อยๆและก็ส่งรูปภาพนะคะ การเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมฐานโลไปไม่โกงนะคะ วันมาฆบูชานะคะกิจมารยาทไทยนะคะ เด็กๆก็แคปหน้าจอส่งรูปภาพมาให้คุณครูเขานะคะค่ะเดี๋ยวคุณครูก็มีรางวัลค่ะสิบคนแรกทุกกิจกรรมเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะทั้งหมดสี่ฐานการเรียนรู้นะคะ เด็กๆสามารถนะคะนำความรู้ตั้งแต่ฐานแรกจนถึงฐานสุดท้ายเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เลยนะคะ เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะคะ บางอย่างเราอาจจะหลงลืมไปบ้าง วันนี้ถือว่าวิทยากรนะคะทุกๆฐานนะคะ มารื้อฟื้นมาทบทวนความรู้นะคะให้กับเด็กๆนะคะ แล้ววันนี้เด็กๆก็จะได้รับความรู้และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของชาวพุทธนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมทั้งสี่ฐานก็จบลงแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีปิดแล้วนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดนำกระดานนะคะ ท่านผอ.มาโนช ขมัญจากล่าวปิดกิจกรรมนะคะให้กับเด็กๆค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลอดการจัดกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ก็จะได้เห็นถึงความตั้งใจนะครับความตั้งใจของนักเรียนทุกคน และคณะ ผู้ดำเนินการ นะครับครูรู้สึกชื่นชม แล้วก็ดีใจนะครับดีใจเป็นเกียรติ
เรียนรู้สึกปวดขี้
ที่ได้มา กล่าวปิดการอบรมขออภัยปิดการอบรมค่ายคุณธรรม ในวันนี้นะครับ กิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้จัดให้กับพวกเรานะครับคุณครูได้แนะนำไปกับให้กับพวกเราตั้งแต่ เรื่องที่หนึ่งฐานที่หนึ่งเรื่องของสติ สติช่วยให้รอบคอบความ ไม่ประมาทช่วยทุกคนปลอดภัยก็ก็อย่างที่คุณครูได้นำเสนอไปสติคือความระลึกได้ สติสัมปชัญญะนะครับคือความระลึกได้รู้ตัวทั่วพร้อมว่าต้องทำอะไรเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มารยาททางสังคมนะครับที่คุณครู ได้อธิบายความไป หลายสิ่งหลายอย่างเป็นประโยชน์กับพวกเราทั้งใน ชีวิตประจำวันและการเข้าสู่กับสังคมนะครับโดยเฉพาะมารยาทเป็นเรื่องสำคัญ นักเรียนทราบไหมครับว่าพวกเรา ไหว้สวัสดีกันทักทายกัน ทุกวันทุกวันในระหว่างที่เรามาโรงเรียนเนี่ย บุคลิกลักษณะการไหว้ของนักเรียนเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ทางหนึ่ง ทำให้บุคคลที่อยู่รอบข้างเนี่ยสามารถที่จะ ทราบได้รู้ได้ว่าเป็นนักเรียนของโรงเรียนวัดลำกระดาน คือการไหว้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน
ยัง
นะครับ ถูกลักษณะของวัฒนธรรมไทย ก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับก็ก็น่าชื่นชมตรงนี้ เรื่องของการโตไปไม่โกงก็เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์ต่อตนเองก่อน อันดับที่หนึ่ง มีแนวคิดมีความคิดในการซื่อสัตย์สุจริตกับตนเองแล้วก็ออกไปสู่สังคมนะครับ สุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของวันมาฆบูชา วันสำคัญทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นวันที่ลงท้ายด้วยบูชานะครับนักเรียนจำไว้เลยว่าวันสำคัญทางศาสนาหากมีคำลงท้ายด้วยวาจาด้วยคำว่าบูชานั้นก็หมายความว่า วันนั้นน่ะจะมีการเวียนเทียนนะครับวันออกพรรษาเนี่ยไม่ลงท้ายด้วยบูชาแสดงไม่เวียนเทียน วันมาฆบูชาวัน วิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชานะครับมันจะมีอยู่สามวันนะครับเดือนสามเดือนหกเดือนแปด
นะ อะไรนะ
สิบห้าค่ำนักเรียนก็ไปศึกษาเอานะครับเมื่อสักครู่นี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยมันหมายมันแสดงถึง
อะไร
ความเป็น วิถีพุทธอย่างแท้จริง
ถ่ายตอนไหนอ่ะ
นะครับครูเคยพูดตอนต้นว่า
น้องไปถ่ายแล้วไม่โทรศัพท์กัน
ศาสนาในในในโลกเราเนี่ยนะครับมันมีทั้งผีพุทธ
เขาบอกว่าออกไปแล้วไม่รู้ทายแล้วถ่ายรูป
พราหมณ์ อิสลามคริสต์ขงจื้อชินโต
เนี่ย
มันเป็นลัทธิอะไรต่างๆมากมาย
ปีโป้ตกจากปากเลยแม่ควรพูด
นะครับในบริบทแต่ละท้องถิ่น แต่จุดหมายของศาสนาที่แท้จริงก็คือให้คนทำความดี ละเว้นความชั่วทุกศาสนาเหมือนกัน นะครับแต่วิธีการ สอน หลักธรรมที่คำสั่งสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์อัลกุรอานคัมภีร์ไบเบิลคัมภีร์พระไตรปิฎกของเราเนี่ยมันก็มีวิธีการที่จะทำให้คนทำความดีเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างที่ครูกล่าวตอนต้นว่าเรานับถือศีลห้านะครับ ปานา อทินนากาเมมุสาสุราเมก็เป็นสิ่งที่เราต้องประพฤติปฏิบัติ นะครับก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราต้องศึกษาและนำไปปฏิบัติ และผลจะได้รับกับพวกเรา นะครับการดำเนินการของวันนี้กิจกรรมในวันนี้ก็ ในรูปแบบที่ว่ามีความจำเป็นในเรื่องของ เวลาเรื่องของสถานการณ์ นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้ปกครองนะครับขอบคุณผู้ปกครองขอบคุณนักเรียนนะครับส่วนนักเรียนที่ยังไม่สามารถเข้ามาได้นั้นน่ะเราก็จะมีวิธีการอื่นๆในการนำเสนอข้อมูลให้กับนักเรียน ให้ทราบถึง บทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับอันนี้เป็นเป็น เป็นโครงการเป็นกิจกรรมที่จะกระตุ้นให้พวกเราได้ทำความดี
แม่
นะครับ
เดี๋ยวจะไม่ใช่เดี๋ยวพูดเดี๋ยวบอกอะไร
ก็ขอให้ พวกเราทุกคนเนี่ยนำมาความรู้วันนี้ไปใช้กับตนเองในชีวิตประจำวันและใช้กับ บุคคลในครอบครัวของเรา เพื่อเราจะร่วมกันอยู่ในสังคมอย่างเป็นสุขนะครับ ท้ายนี้ครูขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วม ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ขอบพระคุณผู้ปกครอง ที่ เมตตา นะครับดูแล นักเรียนให้ เข้าร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนประโยชน์ในวันนี้มันมีค่ามีความหมาย หากนักเรียนนำไปปฏิบัติ สิ่งที่เราได้รับฟังรับชมในวันนี้ จะไม่มีค่าไม่มีความหมายหากเราไม่นำไปใช้แต่จะมีค่าอย่างยิ่งมีค่าคุณูปการอันยิ่งใหญ่ได้ ก็ต่อเมื่อเรานำไปใช้ ครูขอให้ทุกคนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรา นะครับ ก็กิจกรรมต่างๆดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ในนามของ โรงเรียนนะครับก็ขอบคุณทุกส่วนภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับครูก็ขอปิดกิจกรรมค่ายคุณธรรมนำทักษะชีวิต ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ นะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นอย่างสูงนะคะท่านผอ.มาโนชค่ะอาจารย์นะ
ไม่อยากกดอะไร มันจะเด้งมาหาคนอื่น
ครูคะออกได้เลยไหมคะ
คะ ที่ได้ให้กำลังใจคณะคุณครูและก็นักเรียนทุกคนนะคะในการอบรมกิจกรรมค่ายคุณธรรมนำทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในครั้งนี้นะคะแล้วก็ยังช่วยสรุปเนื้อหาทุกๆฐานนะคะให้นักเรียนนั้นเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งให้ข้อคิดนะคะให้พวกเราทุกคนได้นำไปปฏิบัติใช้ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องนะคะสำหรับกิจกรรมค่ายวันนี้นะคะก็จบลงเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะก็ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้หรือการส่งรูปภาพนะคะหรือการทำแบบประเมินต่างๆนะคะเราสามารถเข้ามาทักทายกันในไลน์กลุ่มค่ายคุณธรรมนี้ได้ตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้นะคะในนามของผู้รับผิดชอบกิจกรรมนะคะในวันนี้คุณครูเล็กขอขอบใจเด็กๆทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะขอขอบคุณคณะคุณครู และบุคลากรทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ช่วยกันนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะทำค่ายในรูปแบบออนไลน์ในวันนี้ได้สำเร็จผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ออกได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เด็กๆออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปเรียนรู้เลยนะคะลูก
ค่ะ
นะคะสิบสิบคนแรกนะ ฐานครูศิลาพรนะ เร็วๆนะคะ ลูกเดี๋ยวไม่ทันนะคะ